มาเรียนรู้การใช้งานแอปตัดต่อวิดีโอที่ชื่อว่า capcut ในตอนที่ 5 ครับ ก็เป็นการใส่ภาพซ้อนนั่นเองนะครับ
ฝากกดไลค์กด Subscribe แน่เด้ออยากเป็นยูทูบเบอร์ต้องลงมือเฮ็ด
สวัสดีครับ ผมเสกสรรปั้น Youtube มาเรียนรู้กันต่อเลยนะครับ ในบทที่ 5 นะครับผมเอาภาพมาซ้อนกันทำอย่างไรนะครับมีคลิปวิดีโอ1คลิปเอาคลิปนู้นคลิปนี้มาซ้อนกันเอารูปมาซ้อนกันทำได้หมดเลยในแอปนี้นะครับผมเริ่มต้นเลยนะครับผมเหมือนเดิมนะครับก็คือให้เราเนี่ยเอาไฟล์เข้ามาก่อนให้เสร็จเลยนะครับผมนะตอนนี้เป็นไฟล์คุกกี้นอนดิ้นอยู่เหมือนเดิมนะครับเสร็จแล้วเนี่ยถ้าผมเนี่ยต้องการที่จะให้มีภาพซ้อนนะครับผมนี่นะครับเราเลื่อนลงไปดูด้านล่างนะครับคำสั่งเนี่ยเขาจะมีอย่างชัดเจนเลยคือคำว่าภาพซ้อนเห็นไหมครับตรงนี้นะครับภาพซ้อนนะ นะครับกดที่ภาพซ้อนได้เลยครับปึ๊บเข้าไป เสร็จแล้วนะครับผมก็กดคำว่าเพิ่ม overlay เข้าไปเลยปึ๊บ ตรงนี้นะครับผมเราก็สามารถที่จะเลือกวิดีโอก็ได้ที่จะซ้อนเข้าไปหรือจะเลือกเป็นรูปภาพให้มันซ้อนเข้าไปก็ทำได้เช่นเดียวกันนะครับผมนะอันนี้นะครับผมขอเลือกเป็น วิดีโอก่อนดีกว่านะครับผมนะ มาดูกันนะครับผมเลือกวิดีโอซ้อนดีกว่านะครับเอาวิดีโอของผมดีกว่าซ้อนเข้าไปเลยตอนกระโดดเชือกอยู่นั่นแหละ กดเลยนะครับผมตัวนี้นะเปิดเข้าไป แล้วเราก็กดเพิ่มได้เลยนะครับนะถ้าเราจะเลือกวิดีโอตัวอื่นอีกนะครับเอา2ตัวเลยดีกว่าอันนี้นะครับอีกตัวหนึ่งตึ๊กก็กดอีกตัวหนึ่งเลยนะครับแต่อันนี้ต้องบอกก่อนนะครับผมเขาให้เลือกได้แค่ทีละตัวนะตอนแรกผมนึกว่าเลือกได้2ตัวไม่ใช่ครับเอากระโดดเชือกก่อนนะครับตัวหนึ่งนะแล้วค่อยมาเลือกใหม่ปึ้งเสร็จเรียบร้อยแล้วแล้วก็กดเพิ่มได้เลยนะครับเห็นไหมมุมล่างขวา ปึ๊บเห็นไหมครับรูปผมกระโดดเชือกเนี่ยเป็นคลิปวิดีโอนะมาซ้อนกับคุกกี้อยู่ก็เรียบร้อยแล้วนะครับตัวนี้นะครับถ้าเราต้องการที่จะให้ขนาดมันเล็กลงนะครับเราก็เอามือเนี่ยวางไว้ที่ตรงนี้เลยนี่นะครับวางไว้ที่รูปนี้เลยนะครับเห็นไหมแล้วก็หดมันเข้าไปครับอย่างนี้ปึ๊บนี่เห็นไหมครับหดมันเข้าไปเลยอย่างนี้นะครับปึ๊บหดเข้าไปเว็บเว็บเว็บนี่มันก็จะเล็กลงแล้วใช่ไหมครับผมแล้วเราจะวางตรงไหนก็ได้ครับแล้วแต่เราเลยนะครับผมตรงนี้เห็นไหม เดี๋ยวอีกทีนึงครับผมจะขอเอารูปภาพนะครับซ้อนเข้าไปบ้างดีกว่า กดเหมือนเดิมเพิ่ม overlay เลยนะครับได้หมดนะจะเป็นรูปภาพหรือวิดีโอ รูปภาพบ้างดีกว่านะปึ๊บเข้าไป กดเสร็จปุ๊บนะครับผมนี่แล้วผมก็ลองกดรูปภาพดูเอารูปนี้ดีกว่านะ ตึกเข้าไปเลยนะครับแล้วก็กดคำว่าเพิ่มเลยด้านล่างนะครับ ปึ๊บ เสร็จแล้วนะครับผมตัวนี้นั่นแหละคือเราก็สามารถจะเอารูปภาพมาซ้อนได้นะครับโดยถ้ารูปของผมเนี่ยเป็นนามสกุล PNG ไม่มีฉากหลังก็คือเป็นรูปโลโก้นั่นแหละส่วนใหญ่ที่เขาใช้กันนะ ก็เอาไปซ้อนได้เลยครับผมเป็นการป้องกันการละเมิดลิขสิทธิ์ได้ในระดับหนึ่งนะ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยผมเอารูปนี้ไว้นี่ก่อน ส่วนใหญ่นะครับผมโลโก้ที่เป็นโลโก้ของเราเนี่ยช่องเราจะไว้ที่มุมล่างซ้ายนะครับ นี่อย่างนี้นะ เรียบร้อยแล้วครับเป็นการถ้าใครจะเอาคลิปเราไปก็ต้องเอาโลโก้เราไปด้วยนั่นเองนะครับผมเห็นไหมซ้อนได้ทั้งรูปภาพแล้วก็วิดีโอนะครับถ้าใครจะซ้อนอีกก็แล้วแต่ลุยได้เลยนะครับ ต่อมานะครับผมจะพูดต่อก็คือว่า สมมุติว่าเราเนี่ยเอาเข้ามาเสร็จแล้วนะครับผมเราก็สามารถที่จะเปลี่ยนตำแหน่งได้นะครับเหมือนเดิมเลยนะ อยากจะให้มันซ้อนนานขนาดไหนก็กดที่ตรงนี้เลยนะครับปึ๊บ นะจะให้มันยาวหรือสั้นก็กดตัวนี้ครับลากเข้าไปเลยครับผมจะยาวหรือสั้นได้ทั้งวิดีโอก็ได้นะครับอันนี้รูปก็ได้นะ ถ้าเป็นโลโก้เราส่วนใหญ่ก็จะลากยาวจนสุดวิดีโอเลยนะครับแบบนี้นะ นี่จะสุดวิดีโอเลยนะครับปึ๊ก ปึ๊ก ประมาณนี้นะครับผมเห็นไหม หรือถ้าจะเปลี่ยนตำแหน่งก็ได้นะครับผมเปลี่ยนตำแหน่งทำไงครับก็กดค้างเหมือนเดิมใช่ไหมกดค้างแล้วก็ลากเลย นะครับกดค้างประมาณ2วินะแล้วก็ลากเลยจะเปลี่ยนตำแหน่งก็ได้อันนี้คือทั่วๆไปนะครับแต่ถ้าต้องการลบนะครับผมก็กด1ครั้งเลยต้องการลบนะกด1ครั้งแล้วก็กดคำว่าลบนั่นเองก็จะเป็นการลบออกไปแล้วโอเคไหมครับต่อมาครับมีมากกว่านั้นนะครับผมก็คือรูปภาพหรือวิดีโอที่เราเอาไปซ้อนเนี่ยมันแก้ไขได้อีกเยอะเลยนะครับผมไปดูกันนะครับเรามาดูกันดีกว่านะครับจะปรับแต่งค่าอะไรได้บ้างนะครับผมถ้าเราจะปรับแต่งนะครับผมก็จิ้มไปที่ตัวสิ่งเราอยากจะปรับแต่งเลย1ครั้งนะครับนี่เรียบร้อยแล้วนะเดี๋ยวตัวนี้ผมขออนุญาตลบรูปนี้ออกก่อนนะครับจะได้เห็นแบบชัดๆนะ โอเค กด1ครั้งเสร็จปุ๊บนะครับนี่ถ้าเราต้องการที่จะปรับในคลิปเราคลิปนี้เนี่ยหนึ่งคือเขาเรียกว่าอะไรนะคำสั่งแบ่งแยกก็คือจะลบไฟล์ทิ้งนะครับที่ผมเคยสอนไปในบทแรกนะ กดแบ่งแยกเลยก็คือจะแบ่งเป็นออกเป็น2ไฟล์ครับไฟล์1กับไฟล์2นั่นเองนะครับถ้าในคลิปของเราอันนี้นะครับผมในวิดีโอของเราเนี่ยมีเสียงอยู่ด้วยแล้วกลัวว่าเสียงจะไปตีกับเสียงวิดีโอหลักของเราคือตัวนี้นะครับก็ปรับระดับเสียงได้นะครับเห็นไหมกดระดับเสียงเลยแล้วก็ปรับระดับเสียงตัวนี้ให้เป็น0นะครับผมนะในคลิปที่เราแทรกเข้าไป อันนี้เนี่ยก็จะไม่มีเสียงแล้วนะครับผมคลิปนี้แต่คลิปนี้ก็จะมีเสียงของคุกกี้เหมือนเดิมนั่นเองนะครับเห็นไหม ปรับเสร็จแล้วนะครับผมก็กดติ๊กถูกมุมล่างขวาได้เลยนะปรับเรื่องเสียงแล้วและปรับอะไรได้อีกครับผมปรับในส่วนของประกบนั่นเองลองกดดูนะครับว่าเป็นอย่างไรเอ่ยนะอันนี้คือประกบปึ๊บ ก็คือสามารถที่จะปรับได้นะครับว่าไอ้สิ่งที่เราแทรกลงไปแล้วเนี่ยจะให้มีรูปร่างหน้าตาอย่างไรเช่นผมกดคำว่าสีซีดครับผมนี่มันจะเป็นประมาณนี้นะกดสีไหม อย่างเงี้ยเห็นไหมครับผมนะถ้าไหนอยากลองปรับอย่างไรก็ลองไปเล่นดูนะตรงนี้นะครับส่วนใหญ่ผมว่าอาจจะไม่ค่อยได้ใช้นะ ถ้าปกติก็คือกดปกติได้เลยนะครับ กดติ๊กถูกนะครับผมกดปกติแล้วก็ติ๊กถูกนะครับมุมบนขวานิดหนึ่งตรงนี้นะครับ ต่อมาครับผมก็ในส่วนของภาพเคลื่อนไหวนะครับผมก็คือถ้าเราอยากจะให้เจ้าตัวสิ่งที่แทรกเข้ามาเนี่ยครับผมตอนเข้ามาเนี่ยมันมีแอนิเมชันแบบไหนอย่างไร ก็กดได้นะครับกดภาพเคลื่อนไหวได้เลยปึ๊กเข้าไป นะครับก็กดที่มีทั้งตอนเข้าตอนออกนะครับแล้วก็ combo เลยทั้งสองตอนเลย กดตอนเข้าดูก่อนนะครับผมปึ้ง เราจะให้มันเข้าแบบไหนแล้วครับผมนี่โอ้แอนิเมชันมีเพียบเลยนะเช่นเข้าแบบว่าซูมเข้าซูมออกก็ได้แบบหมุนผมเอาแบบหมุนละกันนะครับตัวนี้นะหมุนกดเลยครับปึ้ม เห็นไหมครับเห็นภาพไหมครับผมเมื่อกี้กดเสร็จปุ๊บมันก็หมุนเลยนะ เห็นไหมครับผมนี่กดปุ๊บก็หมุนเลยปึ๊บ ปึ๊บ พอนึกภาพออกนะครับตรงนี้นะ เสร็จแล้วครับผมลอยสักตัวเนื้อกันแบบพลิกละกันครับผมอันนี้นะปึ๊บ เห็นไหมครับก็จะพลิกเนี่ยแบบนี้นั่นเองแล้วเราก็สามารถกำหนดเวลาได้นะครับจะให้พลิกช้าพลิกเร็วก็เลื่อนตรงนี้ได้เลยนะครับถ้าเราไม่เอานะครับผมก็กดไม่มีตรงนี้ได้เลยนะครับตรงนี้นะแล้วเราก็กดติ๊กถูกไปได้เลยนะครับเดี๋ยวไปดูฟังก์ชันต่อไปดีกว่านะต่อมาแล้วครับเรากดย้อนกลับตรงนี้ได้เลยนะครับปึ้ม เสร็จแล้วครับไปดูฟังก์ชันอื่นบ้างดีกว่านะครับผมอันนี้ลบพื้นหลังเดี๋ยวผมจะสอนในบทต่อไปคืออันนี้นั่นเองนะครับผม นะอันนี้ก็ไม่ค่อยได้ใช้สักเท่าไหร่ครับผมแทนที่สไตล์แยกเสียงก็คือเอาเสียงออกจากวิดีโอในคลิปนี้ นะครับ เดี๋ยวผมมาดูซิว่าจะใช้อะไรบ้างครับผมส่วนใหญ่ก็จะเป็นประมาณว่าเราสามารถ crop ได้ด้วยนะครับผม นะมีคำสั่งว่าแก้ไขก็คือ crop ตัวนี้ลองกดดูนะครับเปิดเข้าไป เราก็สามารถหมุนได้นะครับเจ้าตัวคลิปนี้นะที่แทรกเข้าไปเนี่ยจะหมุนมันก็ได้จะ crop ตัดมันก็ได้อย่างเช่นกด crop เลยนะครับผม crop ไปที่นี้ก็คือเราก็จะตัดเอาเฉพาะส่วนที่เราต้องการเลยเช่นสมมุติว่าผมต้องการแค่ตัวผม นี่เห็นไหมครับ โอเคนี่พอนะปึ้มเรียบร้อยแล้วกดติ๊กถูกเลยนะครับ ปึ๊บเห็นไหมครับก็จะทำให้สิ่งที่เราแทรกเข้าไปเนี่ยมันมีเท่านี้เองนี่คือการ crop นั่นเองนะครับผม โอเคนะตัวนี้ถ้าเราสนใจอย่างไรก็ลองทำดูตรงนี้นะครับแล้วกดย้อนกลับดูเลย เห็นไหมครับผมตรงนี้นะครับก็มีในส่วนของอะไรอีกเอ่ยฟิลเตอร์ซึ่งสอนในบทที่แล้วไปแล้วนะครับผมการปรับแต่งโทนสีต่างๆนานาเดี๋ยวในส่วนฟังก์ชันของคำว่าเสริมภาพตัวนี้นะครับผมก็คือการที่เราจะปรับหน้าของเราเนี่ยให้มันเรียวลงอ้วนขึ้นหัวเรามันเล็กลงโตขึ้นขาเรามาเรียวลงอะไรอย่างนี้เดี๋ยวผมจะสอนในคลิปต่อๆไปนะครับผมอันนี้นะมันมีรายละเอียดเยอะเลยเหมือนกัน นะครับต่อมาครับที่เราจะใช้กันก็อาจจะมีคำว่า mask นั่นเองนะครับผมกด mask ได้เลยครับปักเข้าไป นะครับเราก็สามารถเลือกได้นะครับจะ mask แบบไหนเช่น mask เป็นแบบวงกลมให้มันเป็นแบบวงกลมนะครับเห็นไหมตรงนี้เนี่ยก็เหลือเป็นวงกลมเลย นะครับแล้วเราก็สามารถที่จะนี่ครับผมเลื่อนได้นะครับให้มันเป็นของขอบฟุ้งๆหรือเปล่า ให้วงกลมมันมีขนาดใหญ่หรือเปล่านี่ให้มันป้านออกไปหน่อยหนึ่งปึ๊บปึ๊บปึ๊บอย่างนี้ เห็นไหมครับผมแล้วก็มาสแบบนี้ได้นี่คือการมาสนั่นเองนะครับผมแล้วกดติ๊กถูกได้เลย นะครับต่อมาครับผมอันอื่นๆเนี่ยอาจจะไม่ค่อยได้ใช้สักเท่าไหร่แล้วนะครับผมนะตรงนี้นะแล้วก็อีกอันหนึ่งครับผมถ้าเราต้องการเจ้าตัวไอเนี่ยอีกหนึ่งอันนะครับก็กดคำว่าคัดลอกได้เลยนะครับ ปึ๋ง คัดลอกเสร็จปุ๊บเนี่ยก็จะโผล่มาอีกอันหนึ่งแล้วตรงนี้เห็นไหมครับผม นี่นะ โผล่มาอีกอันหนึ่งแล้วตรงนี้ซึ่งเราก็สามารถย้ายตำแหน่งของเราตามที่ต้องการได้เลยครับผม เห็นไหมอันนี้ก็จะเป็นการคัดลอกขึ้นมาอีกอันหนึ่งนะครับผมเห็นไหมครับเจ้าตัวการทำภาพซ้อนเนี่ยมีรายละเอียดเยอะแยะมากมายเลยนะครับผมเดี๋ยวบทต่อไปนะครับผมจะพูดถึงวิธีการลบพื้นหลังอย่างไรดีครับผมเช่นผมพูดอย่างนี้ใช่ไหมอย่างเงี้ยเนี่ยอยากจะเอาพื้นหลังตัวนี้ออกไปทั้งหมดเลยเหลือแต่ตัวผมอย่างเดียวเลยนะครับไม่มีพื้นหลังเลยแล้วก็เอา background สวยๆเนี่ยไปซ้อนที่พื้นหลังของผมนะข้างหลังผมอาจจะยืนพูดอยู่ หน้าน้ำตกก็ได้นะครับผมโดยที่ระบบเนี่ยมีการ ลบพื้นหลังให้อย่างอัตโนมัติเลยซึ่งแอปนี้เก่งมากๆเลยนะครับไว้ดูบทต่อไปนะครับ ขอบคุณมากครับ